หลังฝนตก น้ำ นะครับ อากาศดีมากนะครับ ของสามวา อาทิตย์ละ40หลังจากรับวัคซีนมา40 ชั่วโมงนะครับ ก็รู้สึก ทุกอย่างดีขึ้น หน่วงๆ แค่บริเวณฉีดแต่ว่าขยับไม่เจ็บแล้วนะครับก็เลยวันนี้ ตื่นมาตอนเช้า หลังฝนตกอากาศสดชื่นก็เลย เดินสลับวิ่งนะครับ เคาะเบาๆไป ไหลไปไหลไป นะครับ เคาะเบาๆไหลไปเรื่อยๆ หลังจากรับวัคซีนมา40 นาทีนะครับ เมื่อกี้บอกแล้วว่าออกมาขยับแข้งขยับขา วิ่งสลับเดิน ตอนนี้ก็เดินนะครับ ก็เดินไปเรื่อย ให้เหงื่อมันออก ไม่ได้ขยับแข้งมานานแล้วอาการทุกอย่างปกตินะครับอย่างที่บอกเมื่อกี้ว่ายกเว้นอย่างเดียวคือบริเวณที่ฉีดเนี่ย มันก็จะ แบบหนึบๆหน่อย ไม่ใช่ตัวตรงบริเวณฉีดนะข้างล่างนะ เหมือนกับว่า ตัวยามัน พุ่งไปในกล้ามเนื้อแนวเนี้ยนะครับ ก็ ขยับได้40 ชั่วโมงผ่านไป การปกติ โอเค นะ ไม่มีอะไรนะครับ วู้ บาย